สวัสดีครับ ผมชัย Light Farm นะครับ Light Farm นะครับ บริษัทนำเข้านะครับวันนี้ผมมาดูฟาดู สายไฟระย้าของเรานะครับ ไฟราวปิงปองตกแต่งร้านอาหาร ร้านกาแฟ รีสอร์ท โรงแรม ผมขายส่งทั่วประเทศทั่วไทยครับ เป็นตัวที่ขายดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คือสุดยอดอย่างนี้เลย คือขั้วจะเป็นขั้วกันน้ำนะครับ กันน้ำหมายความว่าไง คือเราจะใส่หลอดเข้าไป เดี๋ยวดูหลอดนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นหลอดธรรมดาหลอด ตอนนี้เราเราส่งแบบพร้อมหลอดเลยนะครับ มีหลอดให้เลือกสามแบบเดี๋ยวมาเปิดให้ดู อันนี้คือหลอดไฟแล้วก็หมุนเข้าไปอย่างนี้ นะครับขั้วมันจะกันน้ำคือตอนตอนตอนฝนตกตอนอะไรมันจะไหลลงไปอย่างนี้ มันจะไม่เข้าไปในขั้วแล้วเป็นขั้วยางอย่างดีของเรานะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ คือระวังนะครับ บางบางที่เนี่ยเขาจะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกกรอบๆพอโดนแดดไปนานมันจะกรอบ แต่อันนี้มันจะเหนียวเพราะมันเป็นขั้วยางนี่นะครับ นี่นะครับ คือตอนเราไปห้อยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับเขาเรียกว่าขั้วระย้าเนาะ ตามร้านอาหารรีสอร์ทโรงแรมชอบใช้นะครับ นี่นะครับ มันห้อยลงมานี่ประมาณเนี้ยครับ ประมาณหนึ่งนี่หนึ่ง นี่ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับนี่ นี่นะครับ มันก็จะมีขอเกี่ยวตอนเราห้อยนะครับ เราก็ดึงได้เลย ดึงห้อยอย่างนี้เลย สายมันก็จะยาวอย่างนี้เลย อันนี้มันพันอยู่นะครับ เราก็เราก็จะตอนเราส่งเราก็จะม้วนไปให้อย่างดีนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ พร้อมหลอดไฟนะครับ หลอดไฟมาดูครับ มีหลอดอะไรบ้างหนึ่งคือ หลอด ปิงปอง หลอดไฟธรรมดาอย่างนี้ครับ จะเป็นราคาสายพร้อมหลอด หลอดที่สองเป็นหลอด แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี หลอดหลอด แอล อี ดี ของทุกอย่างเป็นยี่ห้อเราหมดนะครับ ยี่ห้อ Light Farm ทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อผมทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ มีจะมีรูปข้าวหอมอยู่หน้ากล่อง ของเรารับประกันแน่นอน ไม่ใช่ของทั่วไปไม่ใช่อะไรนะครับ ดีรับประกันนะครับ อันต่อมาคือหลอดฟิลาเมนต์หลอดสวยมากอันนี้ นี่ครับ นี่เป็น แอล อี ดี แต่เป็นแบบแนววินเทจ อันนี้ก็เป็น แอล อี ดี ประหยัดไฟทั้งคู่ อันนี้ จะเป็นหลอดไส้ธรรมดา ราคาถูกก็มี แล้วก็มีหลอด แอล อี ดี มีทุกสีนะครับ แต่หลอดนี้จะมีแค่สี warm นะครับ มีสี warm ไว้ อันนี้ก็มีทุกสี ค้าสีได้บอกเลยบอกแอดมินผมนะครับ แอดมินผมพร้อมขายพร้อมตอบ อยากส่ง <laughs> นะครับ ยินยินดี ยินดีจริงๆนะอ่ะเดี๋ยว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 หมุนให้ดู อ่านะครับ ก็คือหมุนหลอดไฟเข้าไป นะครับ ก็เหมือนการใส่ขั้วไฟทั่วไป ติดตั้งง่าย ผู้หญิงก็ติดตั้งได้เอาไปแขวนเลย นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ อันนี้ผมใส่แบบสามหลอดให้ดู เนี่ยครับ จะห้อย ครับ อันนี้คือหลอดฟิลาเมนต์อันตรงกลางคือหลอดไส้ธรรมดา หลอดต่อไปคือหลอด แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี มีทุกสีนะครับ ที่จริง แอล อี ดี เนี่ยมีทั้งหลอดแบบขุ่นแล้วก็หลอดแบบใส นะครับ ลูกค้าลองทักแอดมินดูอันไหนเหลือ อันไหนหมด เพราะว่าตอนนี้โอ้โหสั่งกันแบบ คือเยอะมากอะครับ ไปดูรีวิวผมได้ดูของบริษัท Light Farm ได้เลย บริษัท Light Farm ประเทศไทยจำกัด ชื่อบริษัทสามารถออกบิลออก แวต ได้ทั้งหมดนะครับ คือเราทำได้หมดนะครับ ตอนนี้เราส่งโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยครับ พัทยาภูเก็ตนี่เยอะมากๆนะครับ พังงาเนี่ยโอ้โหส่งกันเป็นหลายพันเมตรหลายหมื่นเมตรเลยนะครับ คือเขาสั่งเนี่ยทั้งเทศบาลเนี่ยติดทั้งเทศบาลเลยนะครับ คือแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยโอ้โหสุดยอดสวยอย่างนี้ แล้วมันติดตั้งง่ายแล้วมันสวยไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาเหมือนสมัยก่อนที่ต้องเอาขั้วมามานั่งต่อสายไฟ เพราะพวกนี้เราไม่ต้องพัน คือโรงงานเขาทำมาคือ safety สุดๆ คือมันจะปลอดภัยไฟมันจะไม่รั่วนะครับเนี่ยมันจะเข้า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 สายมาเลยนะครับ แบบนี้เลยห้อยอยู่ที่ว่า ร้านเราต้องการสีไหน แต่แนะนำสุดคือสี warm white ที่ขายดีที่สุดคือหลอดไส้นี่นะครับ สีจะสวยเพราะว่าตอนถ่ายรูปออกมานะครับ ตอนลูกค้าเรามาในร้านเราเนี่ย ลูกค้าก็จะมาเซลฟี่มาทำจุดเช็คอินมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ สีมันจะสวยหน้ามันจะนวลหน้ามันจะสวย แนะนำสี warm white อันนี้ก็สวยแต่เป็น แอล อี ดี มันแพงหน่อยแต่โหโคตรคุ้มอย่างนี้เลย เพราะว่ามันประหยัดไฟ นี่ครับ แล้วเป็นหลอดวินเทจสีออกมานี่แจ่ม สวยหน้านี่เนียนเลย ลูกค้านี่ คือใครมาต้องถ่ายรูปที่ร้านเราอ่ะ ร้านเราต้องสวยกว่าทุกร้าน จริงไหมอ้าวใครแต่งร้านผมก็แต่งผมก็ทำของผมนะ ร้านเราต้องสวยกว่าทุกๆร้านแหม จะยอมใครได้ล่ะเนาะสั่งซื้อได้นะครับนี่นะครับ ผมจำหน่ายส่งทั่วไทย เก็บเงินปลายทาง ไม่ต้องโอนนะครับ ไม่ต้องโอน คือผมมั่นใจ ผมขายของผมบอกเลยผมขายของดี ผมมั่นใจกับลูกค้า ลูกค้าผม บอกเลยว่าติดใจทุกคนนะ นี่ มีสามแบบ เป็นสายพร้อมหลอด มีสิบเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบเมตร แล้วแต่พี่จะสั่งมาเลย อย่าสั่งเศษนะขอร้อง สั่งให้มันเต็มแบบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบร้อยสองร้อยห้าร้อยเมตร โทรมาหาผมเลย เนี่ยหาแอดมิน ผมชื่อชัยเนาะบอกไอ้ชัยเฮ้ยพี่ต้องการสักหมื่นเมตร ยังมีส่งไปนะครับ ภาคใต้เขาติดทั้งเทศบาลเลยสิบกิโลเมตรนี่คือหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเมตร โอ้โห หลอดที่ไปกันเป็นรถกระบะเลย อ่านะ ยินดียินดีนะครับนี่ สั่งได้ราคาคุยกันได้หมด ยิ่งเยอะยิ่งถูกผมบอกเลยว่าผมจะดิ่งให้เลยเอาแบบราคาแบบที่ผมนำเข้ามาเลยเอาจริงใครรู้จักผมใครเคยซื้อผมรู้ดีอยู่แล้วว่า ผมยังไง Light Farm ยังไงเนาะคือเราไม่ได้มาโกหกใครไม่ใช่ว่าเอาของไม่ดีมาอันนี้ผมกล้าท้าผมเทียบไปแล้วผม ส่งมาทั่วไทยแล้วลูกค้าเขารู้ลูกค้าประจำต้องกลับมาไปเจอที่อื่น ไปเจอที่อื่นแบบถูกถูกถูกกว่า เจอถูกกว่าเป็นไงพอใช้ไปใช่ไหมมันกรอบมันเป็นพลาสติกแล้วน้ำก็รั่วเข้าแล้วก็ช็อตโอ้ย อย่าไปเสียดายอะไรมากๆนะครับบางทีของถูกมากมันช็อตแล้วมันช็อตคนช็อตลูกค้าเรานี่ปัญหามันใหญ่กว่าเดิมนะครับนะนี่นี่ของอย่างนี้ขั้วนี่หลายปีใช้ไปเลย สายสายไฟก็เส้นใหญ่เนี่ย นี่ ครับสายไฟเบอร์สองคูณหนึ่งจุดห้า สองคูณหนึ่งจุดห้านี่ครับห้อยหลายปีบางคนเขาใช้สลิงห้อยด้วยช่วย นะยิ่งหลายปีไปอีกถ้าตรงไหนที่ลมแรงๆอยู่แถวชายหาดชายทะเลนะครับให้ใช้สลิงให้พูดง่ายให้ใช้เชือกเส้นหนึ่งนำก่อนแล้วเอานี่ไปห้อยอีกทีหนึ่งมันจะทนทานหลายปีมากนะครับวิธีการใช้ไม่ยากก็แค่ไปห้อยห้อยแล้วก็เสียบปลั๊กเลย นะครับต่อปลั๊ก โอเคนะครับสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางส่งทั่วไทยร้านกาแฟร้านอาหารรีสอร์ทโรงแรมต้องจัดต้องแต่งร้านแล้วต้องแต่งโรงแรมต้องแต่งรีสอร์ทแล้วเพื่อรับ นักท่องเที่ยวแล้วกำลังมาแล้วสิ้นปีแล้วเนี่ยเนี่ยถึงเวลาแล้ว high season อีกไม่ เดือนข้างหน้าแล้วนะครับเชิญชวนนะครับสั่งได้นะครับผมไม่ได้มีแค่นี้นะมีอีกเยอะไฟประดับต้อง Light Farm โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ